สวัสดีค่ะ บ่ายวันพุธที่ 26 นะคะ เราก็ช่วงนี้นะคะลูกในหนังสือชุดแบบฝึกหัดคุณครูยังสอนไม่หมดนะคะ เพราะนั้นเวลา เขาให้ ผู้ปกครองมารับเงินหรือรับนมนักเรียนไม่ต้องฝากหนังสือมาคุณครูก็เขียนไปแล้วนะคะเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากสอบหรือว่าทำอะไรเสร็จสำหรับป.6 สอบโอเน็ตนะคะตอนนี้คุณครูขอ เอาแนวโอเน็ตมาให้ลูกได้ดูได้อ่านนะคะลูกอาจจะเมื่อยหน่อยนึงนะคะที่ว่า จะต้อง จดเองนะคะแต่ถ้าคาบเดียวคุณครูก็ให้แค่ 2-3 ข้อแต่วันนี้นะคะช่วงบ่ายมันมี กี่ข้อคะมันมี2คาบคุณครูก็เลยต้องให้ลูกเนี่ย นะคะทำข้อสอบ จดข้อสอบ นะคะ สัก4ข้อนะคะอ่ะข้อที่4นะคะหรือในวงเล็บข้อ21เขาบอกว่า ข้อใด ใช้ภาษาระดับทางการ ข้อใดใช้ภาษาระดับทางการข้อ1ผัดกะเพราเป็นเมนูยอดฮิตที่มีขั้นตอนการทำไม่ยุ่งยากนะคะ ไม่ยุ่งยากซับซ้อนนะคะอ้าวคำตอบข้อที่2เขาบอกว่า อะไรคะส่วนประกอบนะคะ ข้อที่2นะคะ เขาบอกว่า ส่วนประกอบ และเครื่องปรุงของผัดกะเพรา มีไม่เยอะแยะหาได้ง่ายๆนะคะ ข้อที่3ผัดกะเพรา1จานมีสารอาหารที่จำเป็นและมีประโยชน์ต่อร่างกาย ข้อที่4ในปัจจุบันผัดกะเพราเป็นอาหารจานโปรดของใคร หลายต่อหลายคนนะคะเมื่อนักเรียนอ่านแล้วนะคะ <coughs> นักเรียนก็ ลองตอบไป นะคะตอบก่อนเพราะว่านี้คุณครูให้ลอกข้อสอบก่อนแล้วคุณครูมาอธิบายถูกไหมคะหนูต้องตอบมาก่อนทีนี้เมื่อนักเรียน เข้ามาเสร็จลอกเสร็จนะคะอันนี้เป็นขั้นตอนที่คุณครูเข้ามาอธิบายมาทำความเข้าใจว่าเอ๊ะทำไมข้อนั้นถูกทำไมข้อนี้ไม่ถูกนะคะอ้าวทีนี้เรามาดูกันนะคะ มันมีคำตอบอยู่นะคะ ข้อที่1นะคะนักเรียนตอบข้อไหนคุณครู ไม่ทราบแต่คุณครูจะอธิบายก่อนที่จะเฉลยคำตอบข้อที่1นะคะมีคำระดับไม่เป็นทางการหรือภาษาพูดคือยอดฮิต นะคะ ข้อที่2มีคำระดับไม่เป็นทางการ หรือภาษาพูดคือแถมคำว่าแถมเป็นภาษาที่ไม่ได้เป็นทางการนะคะ ข้อที่4มีคำระดับไม่เป็นทางการหรือภาษาพูดคือหลายต่อหลายคนหลายต่อหลายคนเราก็พูดถ้าเป็นภาษาทางการเราก็บอกว่าหลายคนนะคะ นะคะนักเรียนทราบแล้วนะทีนี้รู้หรือยังข้อไหนตอบถูกใครตอบถูกบ้าง เพราะฉะนั้นข้อไหนคะลูกข้อที่3เป็นคำที่ มี ภาษาระดับทางการก็คือ ผัด กะเพรา1จานมีสารอาหารที่จำเป็นและมีประโยชน์ต่อ ร่างกายนะคะใช้ภาษาระดับทางการทุกคำนะคะทีนี้เข้าใจแล้วนะคะต่อไปข้อที่ เท่าไหร่คะข้อที่5ข้อใด ไม่มีคำมาจากภาษาอังกฤษ ข้อใดไม่มีคำมาจากภาษาอังกฤษนะคะ ข้อที่1นะคะข้อที่1พ่อแม่เด็ก ขอโทษค่ะพ่อแม่ต้องเตือนให้ลูกๆระมัดระวังนะคะ แก๊งลักพาตัวเด็กพอเราฟังปั๊บบางคนยิ้มเลยโอ้เรารู้แล้ว ต่อไปข้อที่2นะคะ การรับประทานวิตามิน มีทั้งประโยชน์และโทษต่อร่างกาย ข้อที่3การแข่งขันกีฬาแห่งชาติมีทีมนักกีฬา เข้าร่วมแข่งขันจากทั้งหมด 77 จังหวัดตอนนี้เราประเทศไทยเรามี 77 จังหวัดแล้วนะคะ ข้อที่ 4 งานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติจะจัดขึ้นประมาณเดือนมีนาคม ถึงเมษายนของทุกปี นักเรียนจะสังเกตว่า คำที่มาจากภาษาอังกฤษนะคะมักจะมีไม้ไต่คู้เช่นคำว่าเต็นท์คำว่าท็อปคำว่าแก๊ง เหล่านี้นะคะนักเรียนเรียนมาแล้ว ลักษณะของคำที่มาจากภาษาอังกฤษนะคะใครตอบข้อไหนก็ดูเอาไว้ต่อไปคุณครูจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมข้อนี้ไม่มีทำไมข้อนั้นถึงมีทำไมข้อนี้ถึงถูก เด็กๆตอบข้อไหนดูให้ดีนะคะ ข้อที่1นะคะดูดีๆนะดูตามไปด้วยมีคำยืมจากภาษาอังกฤษคือคำว่าแก๊งหมายถึงกลุ่มคนที่ตั้งเป็นก๊กเป็นเหล่าภาษาอังกฤษคือ GANG แก๊งนะคะข้อที่2มีคำยืมจากภาษาอังกฤษคือวิตามินนะคะ หมายถึงสารอินทรีย์ที่ร่างกายต้องการในปริมาณน้อยแต่ขาดไม่ได้ภาษาอังกฤษคือ วิตามิน V I T A M I N วิตามินนะคะ ดูนะคะเด็กๆดูนิดนึงอินทรีย์นะคะสารอินทรีย์ต้องมียอยักษ์การันแต่ถ้านกอินทรีไม่มียอยักษ์การันนะคะต่อไปข้อที่3มีคำยืมจากภาษาอังกฤษคือ ทีมนะคะ TEAM ทีมหมายถึงบุคคลที่ทำงานร่วมกันอย่าง ประสานงานภายในกลุ่มนะคะคำภาษาอังกฤษก็คือ team T E A M team นะคะ นะนักเรียนฟังไปแล้วใครตอบถูกบ้างก็ เย่ได้ต่อไปข้อที่6นะคะ คำยืมภาษาต่างประเทศที่มีความหมายว่า อะไรนะคะคำยืมภาษาต่างประเทศที่มีความหมายว่านก ไม่มีปรากฏอยู่ในข้อใด อันนี้ไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะคะคำยืมนะคะไม่ได้ยืมของภาษาอังกฤษแต่เป็นภาษาอื่นนะคะอ้าวเพราะฉะนั้นดูนะคะข้อที่1เดินท่องเที่ยวในพนาลี ชมปักสีนานาพันธุ์ ข้อที่2วิหกน้อยหลากสีสัน หลากสีสันส่งเสียงพรานเจ้ยแจ้วข้อที่3บุหรงอยู่เคียงเรียงรายมีมากมายเป็นทิวแถว ข้อ4อีกบุหลันอันสง่าเพลิดแพร้วคิดถึงน้องแก้วจับใจ เด็กๆดูนะคะ ข้อที่6นี้ นะคะข้อไหนเขาถามว่า คำยืมภาษาต่างประเทศที่มีความหมายว่านก ไม่มีปรากฏอยู่ในข้อใด ดูให้ดีข้อที่1คำยืมนะคะเป็นภาษาบาลี ก็คือคำว่าพนาลี นะคะ ปักสีนี่เป็นคำยืมของภาษาบาลีสันสกฤตต่อไปข้อที่2วิหกน้อยหลากสี ส่งเสียงพรันเจ้ยแจ้วคำว่าวิหก นะคะก็มีคำยืมนะ แล้วก็วิหกก็แปลว่านกเพราะฉะนั้นสองข้อนี้มีหรือยังมีคำว่านกอยู่หรือยังมีแล้วเราไม่ตอบแล้วต่อไปข้อที่3นะคะข้อที่3บุหรงอยู่เคียงเรียงรายมีมากมายเป็นทิว แถวเด็กๆว่าคำไหนที่แปลว่านกคะข้อที่3เป็นภาษามาลายูคือคำว่าบุหรงนะคะบุหรงแปลว่านกต่อไปดูข้อที่4ข้อที่4เขาบอกว่า อีกบุหลันอันสง่าเพลิดแพร้วคิดถึงน้องแก้วจับใจคำว่าบุหลัน นะคะบุหลัน หมายถึง อะไรคะ บุหลันเนี่ยไม่ได้หมายถึงนกนะคะแต่หมายถึง ดวงจันทร์นะคะบุหลันหมายถึงดวงจันทร์อ้าวใครถูกบ้างข้อนี้ ใครถูกใครถูกเก่งมากต่อไปข้อที่7นะคะอ้าวดูซิข้อที่7ข้อที่7เขาบอกว่า ข้อใดเป็นประโยครวมง่ายๆเลยค่ะเราเพิ่งเรียนจบไปนะคะข้อใดเป็นประโยครวมประโยครวมมีกี่ชนิด1คล้อยตามกัน2ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง3ขัดแย้งกันนะคะ4อะไรคะ4ค่ะ1คล้อยตาม2ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง3เป็นเหตุเป็นผล4ขัดแย้งนะคะอ้าวทีนี้ดูข้อใดเป็นประโยครวมแม่ดูแลฉันเมื่อฉันป่วยหนักข้อ2นกน้อยส่งเสียงร้องในตอนเช้าข้อ3คุณครูสอนเด็กนักเรียนอย่างตั้งใจ ข้อ 4 วันหยุดฉันอยู่บ้าน แต่พ่อของฉันไปทำงานเด็กๆตอบข้อไหนคะลูก เด็กๆว่าข้อไหนคะลูก ที่เป็นประโยครวมนะที่เป็นประโยครวมนะครูทบทวนมาให้แล้ว นะคะข้อไหนเอ่ย ข้อที่ 1แม่ดูแลฉันเป็นประโยคซ้อนนะคะคือมีประโยคสามัญซ้อนกับประโยคย่อยซ้อนอยู่แม่ดูแลฉันเป็นประโยคหลัก ฉันป่วยเป็นประโยครองต่อไปข้อที่ 2นกน้อยส่งเสียงร้องในตอนเช้าเป็นประโยคสามัญต่อไปข้อที่ 3คุณครูสอนเด็ก นักเรียนอย่างตั้งใจเป็นประโยคสามัญเพราะมีประธานเดียวกริยาเดียว ต่อไปข้อที่ 4นะคะข้อที่ 4วันหยุดฉันอยู่บ้านแต่พ่อของฉันไปทำงานนะคะเพราะฉะนั้นข้อไหนคะที่เป็นประโยครวม ข้อที่ 4นะคะข้อที่ 4ประโยครวม ลักษณะไหนคะลูกมีคำว่าแต่ก็คือประโยครวมที่ ขัดแย้งกันนะคะขัดแย้งกัน ไปแล้วนะคะต่อไปข้อที่ 8ก็เช่นกันค่ะ ข้อใดเป็นประโยคซ้อนข้อใดเป็นประโยคซ้อนแมวเป็นสัตว์ที่รักความสะอาด คุณครูรักและห่วงใยนักเรียนทุกคน นายอำเภอคนใหม่พัฒนาชุมชนด้วยความตั้งใจ ข้อที่ 4เพื่อนเพื่อนชอบเล่นกีฬากลางแจ้งในเวลา พักกลางวัน ข้อไหนเอ่ยที่เป็นประโยค ซ้อนดูข้อที่ 1แมวเป็นสัตว์ที่รักความสะอาดนะคะแมวเป็นสัตว์ เป็นประโยคหลัก มีคำเชื่อมคือคำว่าที่ซึ่งอยู่หน้าประโยคย่อยว่า อะไรคะรักความสะอาด คิดไปดีๆข้อไหนที่มีประโยคหลักและมีประโยคย่อยแล้วก็มีคำเชื่อมอยู่ข้างหน้าประโยคย่อยเป็นลักษณะของประโยคอะไรนะคะ ต่อไปข้อที่ 2คุณครู รักและห่วงใยนักเรียนเป็นประโยค รวมเพราะมีคำว่า และเก่งมากบางคนตอบตามคุณครูตอบไปได้นะคะต่อไปข้อที่ 3 นายอำเภอคนใหม่ พัฒนาชุมชนด้วยความ ตั้งใจเป็นประโยค สามัญซึ่งประธานนะคะมีคนเดียวคือนายอำเภอนายอำเภอเป็นคำนามส่วนคนใหม่เป็น คำวิเศษที่มาขยายประธานภาคแสดงคือพัฒนานะคะส่วนคำว่าชุมชนทำหน้าที่เป็นกรรมเพราะฉะนั้นประโยคนี้เป็นประโยคสามัญนะคะต่อไปข้อที่ 4เพื่อนเพื่อนชอบเล่นกีฬากลางแจ้งในเวลาที่พักกลางวันนะคะเพื่อนเพื่อนชอบเล่นกีฬากลางแจ้งในเวลาพักกลางวันเป็นประโยคสามัญคือประโยคที่มีใจความสำคัญเพียงเรื่องเดียวมีภาคประธานคือเพื่อนเพื่อนภาคแสดงคือชอบเล่นส่วนคำว่ากีฬากลางแจ้งเป็นกรรมของประโยคอ้าว4ข้อใครถูกหมด นะคะเก่งมากเลยถ้าใครถูกหมดคนที่ไม่ถูกก็ปรับแก้นะคะฟังตามที่คุณครูแล้วดูของตัวเองไป หลังจากนั้นก็คุณครูจะส่ง คำอธิบายของแต่ละข้อในการเฉลยให้นักเรียนอีกทีหนึ่งนักเรียนก็จดบันทึกไว้สั้นๆนะคะไม่ต้องเอายาวตามที่คุณครูส่งให้แต่นักเรียนให้ไว้สั้นๆว่าเพราะอะไรเป็นประโยครวมเพราะอะไรเป็นประโยคสามัญนะคะเข้าใจตามนี้ขอให้ทุกคนตั้งใจนะคะสำหรับวันนี้ ก็สองค่าพยายามทำให้เสร็จนะคะ แล้วก็ จบ นะคะสำหรับวันนี้ก็ ใช้ไป4ข้อ5ข้อนะคะลูกก็สวัสดีค่ะ